สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปดูเขาขายอาหารทะเลสดอยู่ที่ตลาดไทยลาว ตอนนี้กำลังขี่สามล้อไปครับ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ถึงริมโขงนะครับ วิวโคตรสวยเลยครับ บรรยากาศดีมากๆ ครับ ผมก็เดินเที่ยวไปเรื่อยๆ ครับ เนี่ยสวยมากๆ ครับ เดี๋ยวสักพักก็เดินไปที่ตลาดที่เขาขายของสดนี่ก็ไปเรื่อยๆ ครับ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็สักพักก็ถึงเนี่ย ถึงนะครับ เขาขายของทะเลเป็นกุ้ง เป็นปู เป็นหมึก เป็นของสด มีหอยอะไรเยอะแยะไปหมดครับ ถ้าใครว่างก็มาเที่ยวก็ได้ครับ อยู่ที่นี่ ตลาดไทยลาวนี่ สวยมากๆ ครับ อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ลาไปก่อน บ๊ายบาย